มาบวกหมัดกันแล้วครับ คาดว่าคาดว่ายกนี้เดือดแน่ รอบคลองมาตี
ของ ของใหญ่ๆ
คม เสือเกม
ของใหญ่ๆ
มาแล
ของใหญ่ๆ
้ ว
ของใหญ่ๆ
หนักหนักแรงแรงมาแล้วเสือเกมคม คม แยกแยก ต่อยมือ
แม่ถูกคู่เลยครับดูฮะ
เสือเกมเดินเข้าหาบวกหมัดอัดเลยแข้ง
อยู่ที่ใครโดนก่อนนะพี่ก้อง ใครจะโดนใครก่อนครับ
อยู่ที่ว่า จังหวะของใครจะดีกว่าใคร
เดี๋ยวรู้ครับ
ขวาง ตี โหนมาตี เสือเกมคม เสือเกมตีคมขันไว้แยกแยก
วี เอ็น ดี แบรนด์อสุราวาไรตี้เดี๋ยวรู้เรื่อง
ไม่มีใครยอมใครแล้วครับ เรื่องของเรื่องมันยอมกันไม่ได้นี่แหละมาตี สู้กัน เด้งเข้าขวาเข้าขวา ขวาก็โต้คืน นายมาเราไปพลิกเหลี่ยม
ภาษา ภาษา
จังหวะสุดท้ายจังหวะสุดท้าย
ภาษามวยเขาเขาเรียกว่ากินที่ร่างกายพี่ก้อง คู่นี้พอกันพอกัน
โอ้ย เสือเกมมาชกในเกมที่เชื่อว่า ร่างกายตัวเองดีกว่ามัน เปิดหน้าท้าดวลอย่างนี้ก็สนุกแล้วครับเอ้ย คมดึงมาสับได้ศอกเสือเกมตีศอกคืน โอ้ยแยกก็จิ้มลำตัวด้วยหมัดซ้าย ตีเข่าซ้ายคมตีเข่าซ้ายเข่าขวา เข่าขวาของคม แยกก่อนแยกก่อน
แม่คุณ
ออกแข้งโดนถีบหงายไป ถีบยันหน้าท้องเอาอีก วันนี้มากับจังหวะการอย่างนี้แหม ไม่หนีแล้วคมวางแข้งขวาเตะขวาใช้โครง วันนี้แข้งขวาทำงานแล้วครับคม เกมเดิน จิ้มด้วยหมัดคมล็อกในตี คมเด้งเข่าขวาเกะเสือเกมตีเข่าซ้ายเข่าซ้ายคมเด้งเข่าขวา ตีแล้วขวา มีลูกถีบนี่จุกจิกไปเรื่อยแล้วครับ แข่งนี้พอได้เขาเสือเกม หลุดนะหลุดโดนเข่า ซ้ายของคมแล้วครับ โอ้ยเข่าซ้าย ดึงมาลูกขวาง ตี คม เกมเตะขวา คมต้องพับข้อขา จังหวะยังขาดขาดเกินเกิน ยก สุดท้ายครับ เอาละครับ จุดเดือด จุดพลิกผันจุดเดือดตรงไหนครับ แข่งมาแข่งคืน เตะแล้วแช่ครับ ไม่มีใครยอมใครง่ายๆคมถีบยังกักเอาไว้ เสือเกมจิ้มหมัดตี แยกแยกแยก สู้กันอย่างนี้มันจะเป็นไรไป พอใจในผลงานของตัวเองซะแล้วอะครับ หมดยกสุดท้าย การแข่งขัน เรียกว่าชนะทั้งคู่แล้วครับ โอ้